มีความสุขกันดีใช่ไหมฮะ ฮะ มีความสุขกันดีใช่ไหม ใช่ไหม
ผีเน่ากับโลงผุ มันก็ไปด้วยกันได้ อยากจะลงสมัครแก้ปัญหาสังคมแก้ปัญหาบ้านเมืองแต่ดันไปแก้ผ้า
มีความสุขกันดีใช่ไหมฮะ ฮะ มีความสุขกันดีใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ฮะ มีความสุขกันดีใช่ไหม ใช่ไหม
พูดตามภาษาโบราณก็ว่าผีเน่ากับโลงผุ มันก็ไปด้วยกันได้ ผู้หญิง เป็นฝ่ายที่เพราะเป็นนักการเมืองลงแก้ อยากจะลงสมัครแก้ปัญหาสังคมแก้ปัญหาบ้านเมืองแต่ดันไปแก้ผ้า ซะเลย ไม่ได้อยู่แก้ปัญหาให้บ้านเมือง พรรคก็คงไม่รับแล้วนะพระครู นักการเมือง ต้องรู้จัก วางตัวประพฤติตัว ให้เหมาะ ให้เป็นที่ชื่นชอบ ให้คนที่เขามอบคะแนนให้ เขาสมใจแล้วพระ ไม่น่าเชื่อ บวชเรียนจนเป็นมหาปริญญา แต่ว่าคนโบราณท่านเคยพูดว่า บวชเป็นมหาปริญญาก็ยังเวียนไปหาก้น นี่มันเป็นเรื่องที่ ไม่เวียนหา มรรคผลนิพพานไม่เวียนรักษาพรหมจรรย์ ถ้าบวชแล้วศึกษาปฏิบัติ ให้รักษาธรรมวินัยและพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ ไอ้แก้ตัวว่ามาเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ย มันเป็นการแก้ตัวที่เหมือนช้างใหญ่ตกหล่ม ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจม แทนที่จะรับสารภาพผิดไปแล้ว เผลอไปแล้ว ก็ จบ แต่นี่ยังมีการ บ่ายเบี่ยง แก้ตัว ส่วนพระเอาละไม่ต้องแก้ตัวไปแล้ว แล้วไปแล้วอย่ามาบวชใหม่อีกนะเพราะบวชไม่ขึ้นแล้ว มาบวชใหม่ไม่ขึ้นแล้ว ความรู้ที่เรียนมา บวชเรียน ไม่ได้เอามาฝึกฝนมาปฏิบัติ มันก็ เรียน อะไรอะนกแก้วนกขุนทองท่องท่องจำจำตอบตอบ ได้มา1 2 3ประโยคอะไรก็ว่าไป แต่ ประโยชน์ตนไม่ได้ ได้แต่ประโยคเรียน ประโยคตนเนี่ย มันต้องรักษาความบริสุทธิ์ ให้คนเขาชื่นชมกราบไหว้ศรัทธาเลื่อมใส คิดยังไง บวชไม่สืบศาสนาดันอยากจะไปสืบพันธุ์ มันเสียแนวนักบวช ยังไง นักบวชที่หลังก็จำกันไว้ อย่าบวชสืบพันธุ์ บวชเรียน บวชสืบทอดพระศาสนา อยู่กับความบริสุทธิ์ให้ได้ยาวนานที่สุด แล้วยิ่งอยู่นานบริสุทธิ์ได้นานยันแก่ยันเฒ่า คนเขาจะ เชื่อมั่นศรัทธา